บีม ไปนั่งเล่นนอกบ้านกันปะ
โอเค
วันๆอยู่แต่ในบ้านอยู่ในห้องแอร์ ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์นอกบ้านมั่งดีไหม
ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนหรอกเย็นแล้ว
โอเคโอเค
ไป ไป โอ้ดูดินอกบ้านลมพัดเย็นสบาย
เย็นสบาย
บรรยากาศดีมากเลยครับ
ใช่
ไปนั่งเล่นตรงนี้ โอ้ดูดิดูดิดูต้นไม้ดิโอ้ลมพัดอย่างแรงอะ
หิวว่ะ
สูดอากาศบริสุทธิ์นอกบ้านมั่ง
ปุ๊ป้าไม่มีลมแล้วอ่ะร้อนจัง
โอ้นั่นน่ะสิตอนแรกลมยังดีอยู่เลยอะตอนนี้เริ่มร้อนแล้วอะ
ใช่
ทำไงดีอะ แต่เราต้องห้ามเข้าในบ้านนะเราต้องออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์นอกบ้านมั่งร่างกายได้แข็งแรง
แถวนี้มีร้านขายพัดลมไหม
อยู่แต่ในห้องแอร์ไม่ดีหรอกร้านขายพัดลมไม่มีอะดิจะออกไปซื้อพัดลมมา
อยากได้พัดลมอ่ะมันร้อน
โอ้มันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหเหงื่อแตกเลยดูดิโอ้โหเหงื่อแตกเลย
เออ
มีพัดลมมาขายจ้า มีพัดลมมาขายจ้า มีพัดลมมาขายจ้า
อุ้ยบีม มีคนเดินมาขายพัดลมด้วย
ใช่
นึกถึงแต่ก่อนเลยอะสมัยป๊าเป็นวัยรุ่นอะจะมีเซลล์เนี่ยมาขายของตามบ้าน
จริงเหรอ
เราเรียกเขาไหม
โอเค
เพื่อเขามีพัดลมมาขายให้เราเอาป่ะ
อ่ะอ่ะ
มีพัดลมมาขายจ้า มีพัดลมมาขาย
พัดลมพัดลมอย่าเพิ่งไป
พัดลม
แม่ค้ามานี่
พัดลม
ทางนี้ ไม่ซื้อละ
เดี๋ยวได้ยินเสียงลูกค้าเรียกไหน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 
มีพัดลมอะไรมาขายบ้างครับ
เยอะแยะเลยจ้า
จริงเหรอครับ
ผมอยากได้พัดลมครับเร็วๆร้อนมาก
ใช่ใช่เอาพัดลมมาดูหน่อย
อันนี้เลยจ้า พัดลมจ้า เย็นๆเลยจ้า
อันนี้เป็นแบบอะไรครับ
กดแล้วก็ถือเป้าหน้าได้เลยจ้า
ชาร์จแบตเหรอครับ
ใช่
ไหนบีมลองเปิดสิไหนไหนลองเป่าสิเป่าผมตัวเองดิลมแรงไหม เป็นไง
ไม่ค่อยเย็นเลย
ไม่ค่อยเย็นไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีอันนี้เจ๊ไม่ดี
อย่างนั้น เอาอันใหญ่ขึ้นอีกหน่อยจ้ะ อันใหญ่ขึ้นอีกหน่อย
อ่ะ
อันนี
ไหนไหนไห้นดูหน่อยอุ้ยอันนี้เป็นแบบหูกระต่ายใช้ไงครับอันนี้ใช้ไง
กดเหมือนกันจ้า
อ๋อ อันนี้ก็พอได้นะ
อันนี้ก็เย็นเหมือนกันนะแต่ผมเมื่อยมือมีอันไหนไหมที่ไม่ต้องถือ
อ๋อได้
นั่นน่ะสิลูกผมเมื่อยอ่ะ
นี่เลยจ้า อันนี้เลยจ้า เอาไปแขวนคอเลยจ้า
อ๋ออันนี้แบบแขวนคอเหรอครับ
ใช่ ไม่ต้องถือนะไม่เมื่อย
แล้วกดตรงไหนครับ
นี่เลยจ้ากดสวิตช์
อ๋อ บีมลองกดสิ ทำไมเบาอ่ะ เบามากเลยอ่ะแม่ค้าอ๋อมันมี3ระดับ เป็นไงดีไหมอันนี้บีมเท่ด้วยนะเป็น เหมือนมนุษย์อวกาศอ่ะ
แต่ก็ไม่แรงอยู่ดี
ไม่แรงอีกเหรอ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นต้องเจออันนี้จ้ะ
มีแรงๆมาห้อยคอแล้วแรงๆหุย
อันนี้ห้อยคอแล้วแรงจ้ะสองใบพัดไปเลย
อันนี้เหมือนพัดลม gaming เลยอะ ใช้ไงครับแม่ค้า
โอ้
นี่จ้ะเดี๋ยวหนูก็เอาคอมานะทางนี้จ้ะ
อ๋อใส่ทางนี้นะ
ใช่นี่ปุ่มเขาอยู่ตรงนี้จ้ะ
ไหนทำไงครับ อ๋อนี่ตรงนี้ดัดได้ด้วยเหรอ
ใช่จ้ะเราปรับได้
หุยเจ๋งอะ
ว่าเราแบบอยากจะให้เขาไปอยู่ตรงไหน
อ๋อ
แม่
แรงสุดยังครับ
เย็นยังจ้า
อันนี้แรงสุดยังอันนี้
แรงแล้วจ้ะ
แรงสุดแล้วเหรอ
เย็นยัง
อุ้ยได้อุ้ยลมแรงมากเลยดูดิพัดใบไม้ปลิวเลยอะต้นไม้ปลิว
เยอะเลย
อันนั้นน่าจะลมธรรมชาตินะจ๊ะ
เลย เอาจริงเหรอ
อยากได้แรงกว่านี้อีกอะป๊า
อยากได้แรงกว่านี้อีกเหรอมีตัวใหญ่กว่านี้ไหมครับ
ตัวใหญ่กว่านี้แรงกว่านี้ก็มีจ้ะแต่มันจะแขวนคอไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันหนักต้องตั้งโต๊ะอย่างเดียวจ้ะ
อ่ะตั้งโต๊ะก็ได้เอามาดูเอามาดู
นี่อ่ะตัวนี้ไปเลย
โอ้โห
นี่ใหญ่สะใจไหมจ๊ะใบพัด
อ๋อนี่ปุ่มเปิดใช่ไหมไหนบีมเปิดสิ
ใช่จ้ะ
เปิดแรงเลย มันเหมือนจะแรงนะมันตัวใหญ่เหมือนลมมันจะแรงนะแต่สู้ตัวเล็กไม่ได้เลยอ่ะ
ยังไม่เย็นฉ่ำอีกเหรอจ๊ะ
ใช่ยังเย็นช่ำไม่ มันมีแต่ลมอ่ะแล้วมันก็ มีไอร้อนออกมาด้วยอ่ะเจ๋
เอาอย่างนี้ตัวนี้ทีเด็ดของเจ๊เลย
หมดอย่างเงี้ยพัดลมที่เจ๊เอามาเนี่ย
เนี่ยเหลืออีกหนึ่งตัวตัวสุดท้ายทีเด็ดเลยจ้ะ
พัดลมบ้าน
ทีเด็ดจริงเปล่า
จริงรับรองตัวนี้เย็นฉ่ำเหมือนมีละอองน้ำปะทะหน้าเลยจ้ะ
มา เหมือนมีละอองน้ำปะทะหน้าด้วยเหรอ่
ใช
เฮ้ยเอาเปล่าบีม
เอา
มาขอดูขอดู
ตัวนี้แพงด้วยนะ
ขอดูก่อนขอดูก่อน
นี่จ้า
ถ้าใช้ดีผมเอา
โอ้โห
อุ้ย
นี่
มันคืออะไรครับเจ
พัดลมไอเย็น
พัดลมไอเย็นเหรอ
ใช่จ้ะ
อุ้ยมัน Amazing มากเลยอะ
นี่จ้ะ
อันนี้ชาร์จแบตเปล่าเจ
เราใช้เสียบไฟบ้านหรือว่าใช้ power bank ชาร์จก็ได้จ้ะ
อ้าวผมต้องการชาร์จแบตอะ
นี่ไงก็ชาร์จแบตได้ไงจ๊ะ
คือต้องการมีแบตในตัวไม่ต้องการพก power bank นะเหมือนเนี่ยพวกเนี้ยมีแบตในตัวหมดเลยอะ
ตัวนี้ไม่มีแบตในตัวแต่ power bank เนี่ยคือใช้ได้หลายกับหลายรุ่น power bank ที่เรามีนะจ๊ะ
คือมันใช้ไฟเยอะใช่ไหมเลยต้องเสียบ
ใช
power bank โอเคโอเค
่ แล้วที่สำคัญเขาใส่น้ำได้จ้า
ใส่น้ำได้ด้วยเหรอ
แล้วใส่น้ำแข็งได้ไหม
ใช่ ได้จ้าถ้าร้อนมากๆใส่น้ำแข็งก็ได้นะ
อ๋อเปิดตรงนี้แล้วก็ใส่น้ำเหรอครับ
ใช่จ้ารับรองมี ไอน้ำออกมาเย็นชุ่มฉ่ำเลยจ้า
โอ้
โอ้
อุ้ย
เดี๋ยวเจ๊จะสาธิตให้ดู
ใส่น้ำไปแล้ว เจ๊สาธิตเจ๊สาธิต
ปรับระดับได้จ้าความแรง3ไอน้ำ1 2 3
อุ้ย
เป็นไงจ้า
ยา
แล้วมีปุ่ม
มีหมอกมีหมอกออก
ไฟคือปุ่มอะไรอ่ะ
ก็เปิดไฟได้จ้า
อ๋อไอ้น้ำมันออกมาตรงรูนี้
ใช้สปานะไปในตัวจ้ะ
โห
รับรองเย็นฉ่ำ
อุ้ย จมูกลูกผมเปียกเลยอะดูดิ
ถ้าอยากได้ความเย็นเพิ่มก็ใส่น้ำแข็งลงไปจ้ะ
อุ้ยตัวนี้นี่เจ๊เหมาะกับการไปแคมปิ้งนะเจ๊นะ
ใช่จ้า
อุ้ยตัวนี้สุดยอดอะ
โอ้สรุปนี่ลองมาทุกตัวเลยเอาหมดเลยใช่ไหมจ๊ะ
เฮ้ยไม่เอา ผมสนใจตัวเนี้ยแต่ตอนเนี้ยยังไม่มีตังค์เดี๋ยวขอใช้ฟรีก่อนแป๊บหนึ่ง
ให้ทดลองก่อนก็ได้จ้ะ
ทดลองใช้ก่อนทดลองใช้ก่อนเดี๋ยวถ้าใช้ดีเดี๋ยวผมโทรไปให้เอามาส่งนะตัวนี้มันเหมือนใช้งานมานานแล้วอยากได้ตัวใหม่อ่ะเจ๊
ไม่ได้ใช้งานมานานเนี่ยไม่แกะกล่องเลยจ้ะ
จริงเหรอ วิสงสัยจะเย็นจริงอะเจ๊ลูกผมหลับเลยอะ
เย็นสบายเลยจ้ะ
โอ้ดูดิมีไอ้น้ำพ่นออกมาวิบีมตื่นตื่น เดี๋ยวป๋าสั่งให้บีมพัดลมอะถ้าอยากได้อะ
ไม่เอาอ่ะน้องบีมไม่อยากลองน้องบีมจะเอาอันนี้แหละกลับบ้านเลย
โอเคโอเคตัวนี้เท่าไหร่ไหมคะ
1,900 บาทจ้ะ
ลดได้ไหมตัวเนี้ยคือมันแบบเป็นตัวโชว์อะเจ๊
ลดให้190 บาท
190 บาทเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ถูกมากเลยแม่ค้าถูกมากเลยขอบคุณมากเลย ผมเอาอันนี้เลยผมเอาอันนี้เลย190 บาท มาบีมหิ้วมาป๋าใจตังค์แม่ค้าแล้วแม่ค้าใจดี
โอ้ยสบายแล้ววันนี้ขายของได้กลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวไปเอาอันใหม่มาขายไปรับมาอันละ10
วันนี้ขายดีไหมแม่ค้า
บาท
ฮะ
ไปดีกว่า
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา ไม่เอาแล้วคืนไปรับมาแล้ว10 บาทเองอะ
พูดเล่นจ้าไปแล้วจ้า สบาย